เพื่อให้เห็นประโยชน์กับนักศึกษามากขึ้นนะครับก็ขอสรุปนะครับขอสรุปพระอาจารย์และขอเรียน สนทนาธรรมกับพระอาจารย์สักสิบนาทีนะครับทดเวลาเซตทดทดเวลาบาดเจ็บเซตระบบเมื่อกี้นะครับผม นะครับเท่าที่ฟังมา เท่าที่ฟังมาของพระอาจารย์เมื่อกี้ที่พระอาจารย์พูดถึงในเรื่องของนิกายเซน และพูดถึงเซนอยู่ประมาณสักสามครั้งนะครับ ถ้าพูดถึงนิกายเซนเนี่ย ผมจำได้ว่าสมัยตอนเป็นเด็กก็ไม่ได้ไปศึกษารายละเอียดอะไรมากมายนะครับไม่ได้ศึกษารายละเอียดชัดเจนอะไรมากแต่ชอบอ่านหนังสือนิกายเซนตั้งแต่เป็นเด็กและเป็นสามเณรตัวเล็กๆก็ชอบชอบไปเอาหนังสือที่เซนมาอ่าน ก็มีนิกายเซนอยู่เรื่องหนึ่งที่มันสอดคล้องกับที่พระอาจารย์ได้ได้ได้เล่าเมื่อสักครู่นะครับเซนเนี่ย ผมอาจจะอ่านไม่ถึงในเรื่องของความหลุดพ้นในเรื่องของความหลุดพ้นเพราะว่า มหายานเขาพูดถึงความหลุดพ้นขนาดไหนอะไรอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแต่ในเรื่องของการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยมันมีอยู่บทหนึ่งท่านอาจารย์วรากรท่านอาจจะทราบอยู่แต่ผมจำได้ครับคล้ายครับคลาเพราะชอบเป็นอ่านตั้งแต่เด็กๆก็คือ มีพระ มีพระกับสามเณร เดินเดินไปด้วยกันนะครับแล้วก็ไปถึงแม่น้ำแม่น้ำแม่น้ำใหญ่ฝั่ง อยู่ยืนอยู่ริมฝั่ง ในแม่น้ำใหญ่ที่กำลังไหลเชี่ยวเนี่ยก็มีโยมคนหนึ่งนะครับต้องการที่จะข้ามไปฝั่งนู้นแต่ก็กลัวกลัวว่าเสื้อผ้าตัวเองจะเปียก แล้วก็ไม่ กลัวไม่กล้าที่จะเดินข้ามแม่น้ำลำธารที่ไหลเชี่ยว นะครับเพราะตัวเองเป็นผู้หญิงด้วยนะครับแล้วก็พระท่านก็บอกว่าเอางี้สิโยมขี่คออาตมาเลยมาขี่คออาตมาเนี่ยเดี๋ยวอาตมาพาโยมข้ามไปได้เลย อ้าว ก็ดีสิครับพระเจ้าก็ดีสิครับเจ้าค่ะท่านงั้นขออนุญาตขี่คอท่านเลยแล้วกันนะครับ ก็ผู้หญิงคนนั้นก็ขี่คอนะครับขี่คอพระนะครับก็ขึ้นค่อมเลยขึ้นค่อมคอพระนะครับ แล้วก็เดินลุยแม่น้ำไปแต่ผู้หญิงนั้นก็ไม่เปียกเพราะผู้หญิงนั่งอยู่บนบนไหล่ทั้งสองข้างของพระแต่สามเณรเนี่ยเปียกหมดเลยนะครับจีวรยันคอเลยสามเณรเนี่ยสามเณรก็น้อยใจโอ้โหนี่ทำไมพระอาจารย์ให้ผู้หญิงขี่คอได้ฮะแต่เณรปล่อยให้เณรเปียกแล้วเดินตามหลังจับจีวรตามหลังพระอาจารย์กลัวน้ำกลัวน้ำพัดไปอะไรเงี้ย นะครับพอไปถึงฝั่งนู้นปุ๊บพระอาจารย์ท่านก็ก้มลงก็ผู้หญิงก็ ก็ก้าวก็ยกขาออกจากคอท่านเพราะว่าท่านก้มลงแล้วนะครับแล้วผู้หญิงก็แล้วก็ขอบคุณแล้วก็ พระท่านก็ต่างคนต่างไปผู้หญิงคนนั้นก็จากไปนะครับ พระท่านก็เดินกับสามเณรเดินต่อไปยังวัด เมื่อไปถึงวัดอันนี้ผมจำไม่ได้คร่าวๆนะผมจำไม่ได้คร่าวๆประมาณนี้นะครับพอไปถึงวัดเสร็จนะครับ เณรนั้นนอนไม่หลับแล้วบอกพระอาจารย์ผิดศีลอย่างรุนแรงเลย หนึ่งนะสัมผัสผู้หญิงแล้วก็ให้ผู้หญิงขี่คอพระอาจารย์นี้ถือว่าเป็นกรรมมาก เป็นกรรมมาก เณรนั้นนะผ่านไปสามวันสามเณรนั้นนอนไม่หลับ คุ้นคิดอยู่อย่างนั้นนอนไม่หลับ นะครับนอนไม่หลับจนวันหนึ่งทนไม่ได้ประกาศท่ามกลางสงฆ์เลยว่าพระอาจารย์ของผมนี้ผิดศีลอย่างรุนแรง ท่านแบกผู้หญิงข้ามแม่น้ำมา นะครับพระอาจารย์ท่านก็ไม่ได้พูดอะไรท่านก็หันมาถามสามเณรในท่ามกลางสงฆ์อันนี้ผมจำไม่ชัดเจนนะครับท่านก็มาถามสามเณรในท่ามกลางกลางกลางสงฆ์ว่า อ้าวสามเณร นี่ท่านยังไม่ปลงอีกเหรอ ส่วนผมเนี่ยปลงผู้หญิงตั้งแต่ ที่ชายฝั่งแล้วนะแล้วผมก็ไม่ได้แบกผู้หญิงมาเลยนี่สามวันที่ผ่านมาท่านแบกตลอดเลยใช่ไหมนะครับ ว่าอันนี้นิกายเซนนะครับท่านก็บอกโอ้นี่เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเอ๊ะ มันไม่ใช่ปัญหาเรานะเนี่ยแต่ทำไมเราต้องแบกอยู่ตั้งสามวัน หนักคอด้วยนะครับแบกหนักอึ้งอยู่อย่างนี้นะครับแล้วพอจะพอจะแกล้งเขานะครับพอจะเอาไปแกล้งเขาว่าเขาทำผิดปรากฏว่าท่านบอกว่าท่านไม่ได้แบกเลย ผู้หญิงคนนั้นท่านปล่อยตั้งแต่ชายฝั่งแล้วแต่ทำไมท่านถึงแบกมาได้ตั้งสามวัน อย่างนี้เป็นต้นนะครับคือแนวคิดแบบนี้นะครับก็เลยบอกว่านิกายเซนเขาสอนแบบนี้ แต่โดยโดยโดยที่ความเป็นตัวเองเป็นคนไม่ลึกซึ้งในเรื่องของธรรมหลักธรรมในสมัยก่อนก็เลย ตกลงว่าความหลุดพ้นของ ของนิกายเซนของมหายาน บางนิกายนะครับของมหายานกับทางเถรวาทเนี่ย มันมันมีมันมีความต่างมีความใกล้เคียงกันไหม นะครับแล้วก็การดำเนินแต่สิ่งที่ต้องการจะเน้นจริงๆพระอาจารย์ครับก็ต้องการว่าหลักหลักสมาธิของนิกายเซนแล้วก็หลักสมาธิของเถรวาท จะจะนำไปสู่แนวการปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเด็กๆยังไงของนักศึกษายังไงของสาธุชนยังไงอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือประเด็นหนึ่งที่ที่เห็นพระอาจารย์นำบรรยายมาแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณพระอาจารย์มากนะครับ และ